สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้านะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Rich Man <laughs> ขอเปลี่ยนชื่อช่องนิดนึงนะครับ เนื่องจากเวเทอร์เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง มันยาวเกินไป แล้วก็ผมคิดว่าชื่อนี้แหละ น่าจะโอเคละ Rich Man นะครับผมชอบนะครับผมอยู่ดีๆคิดชื่อนี้ขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็อีกอย่างช่องมันยัง sub ไม่เยอะ แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ลงคลิปเยอะสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็ขออนุญาตถือวิสาสะเปลี่ยนช่องหน่อย เปลี่ยนชื่อช่องหน่อยก็แล้วกันนะครับ พอดีมันรู้สึกถูกโฉลกกับชื่อนี้ เนาะ เอาล่ะเดี๋ยวโลโก้ช่องเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคิดก่อน นะครับ หรืออาจจะเป็นหน้าผมอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ขอมาเล่าแนวทางช่องของผมในช่วงนี้ก่อน เพื่อนๆจะเห็นว่าผมไม่ได้มาทำคลิปวิเคราะห์กราฟ หลังๆเนี้ยนะครับ เนื่องจากว่ากราฟมันค่อนข้างนิ่งครับ ผมไม่รู้จะเอาจุดไหนมาวิเคราะห์ดีเนาะเข้าใจไหมเพื่อนๆ ผมเป็นคนที่ไม่ได้เล่น scalping ไม่ได้ trade แนวแบบแนวสั้นน่ะ เพราะฉะนั้นผมไม่สามารถวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ว่า เนี่ยถ้าซื้อจุดเนี้ยขายจุดเนี้ยเลยเนี่ยจะโอเคนะ จะได้นะแบบวันเนี้ยเล่น day trade เลยเนี่ยวันนี้เข้าตรงนี้ออกจุดนี้ ผมไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้แบบสั้นๆอย่างนั้นเนี่ยเพื่อนๆคงต้องลองไปติดตามช่องอื่นๆนะครับ ผมก็เห็นหลายๆช่องเลยสามารถวิเคราะห์ scalping ใน Bitcoin ได้ ซึ่งผมไม่สามารถ trade สั้นแบบนั้นได้นะครับ ผมก็เลยซบเซาเลยไม่ได้อัปเดตเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะครับ เพราะถ้าผมวิเคราะห์ไปเนี่ยผมก็จะเป็นภาพระยะยาวครับ ก็คือ เมื่อคลิปล่าสุดเกี่ยวกับการวิเคราะห์ ผมมองยังไง ตอนนี้ก็ยังคงมองอย่างนั้นครับ ว่ามันจะขึ้นไป แต่มันก็ต้องลงไปถึงแนวรับ 1 2 3 ก็ว่าไปในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าอยากรู้ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันดูเนาะ แน่นอนว่ามุมมองต่างๆผมก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ เอาละแนวทางช่องของผมหลังจากนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยผมจะทำซีรีส์เกี่ยวกับ 2 ล้านก่อนอายุ 35 ปีนะครับ ก็จะทำพยายามเรียบเรียงเนื้อหา แล้วก็ทำเป็นประมาณ 4-5 EP แหละนะครับผมให้สำหรับคนที่กำลังสร้างตัวนะครับสำหรับนักลงทุน ที่อยู่กันมาสักพักแล้วเนี่ยก็มีการบริหารการเงินกันแล้วเขาก็ไม่ได้มาติดตามตรงนี้นะครับ แต่ผมทำคลิปนี้เนี่ยเพื่อที่จะ ให้หลายๆ คนมีความรู้ทางการเงินที่มากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็คลิปที่ 2 ครับ ตอนนี้เนี่ยผมกำลังทำโปรเจกต์หนึ่ง ปั่นเงินจาก 20 ดอลลาร์นะครับไป 1,000 ดอลลาร์ มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ใน week แรกนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 นะครับ ผมพยายามอัดคลิปแหละไปทีละนิด แต่ว่า ในช่วง week แรกเนี่ยมันไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็ได้ทำการ trade เนาะตั้งแต่ช่วงที่ราคาทองคำเนี่ยมันทำ divergence ตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 เลยนะครับ ผมก็ถือ position มาเรื่อยๆ แล้วก็ทำกำไรขึ้นมานะครับ จาก 20 ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ถือ equity เนี่ยอยู่ที่ 150 ดอลลาร์แล้วนะ แล้วก็balance อยู่ที่ 108 ดอลลาร์นะครับ จาก 20 ดอลลาร์ ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างโอเคนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง forex กันบ้างนะครับ forex ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ชอบนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับ ผมไม่ค่อยอยากแนะนำด้วยเหมือนกัน เพราะว่า forex มันก็เป็น leverage เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนกับ leverage มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ ถ้าเกิดจะซื้ออะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเพื่อการประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากจริง ๆ เนี่ย ผมก็คิดว่าซื้อ Bitcoin ทิ้งไว้ดีกว่านะ หรือว่าซื้อหุ้นดีๆไว้สักตัวนะครับผม แต่ว่าในคลิปเนี้ยในโปรเจกต์ของปั่นจาก 20 ไปพันเนี่ย ก็เป็นคอนเทนต์ที่แค่ดึงดูดคนเฉยๆนะครับ แล้วก็ผมคิดว่ามันท้าทายดี ผมอยากรู้ว่าผมจะทำได้ไหมนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 160 ดอลลาร์แล้วนะครับ ราคาก็ดิ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ เปิด position sell หลังจากที่เขาได้ไปยืนอยู่ที่ 161.8 ของการวิเคราะห์ผมเนาะ แต่ว่า week แรกเนี่ยไม่ได้มาอัปเดตอะไรมากนะครับ เดี๋ยวจะมาข้ามมา week ที่ 2 เลยนะครับ ผลกำไรเป็นยังไงที่ผมทำในโปรเจกต์นี้นะ อันนี้ผมจะมาเกริ่นเพื่อที่ต่อไปเนี่ยผมจะเริ่มทำโปรเจกต์นี้ วันแรกนะครับ ผมได้เปิด position เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 นะครับ ตี 1นะครับผม เปิดตั้งแต่ตี 1เลย แล้วก็มาขายในวันที่ 2 นะครับกำไรที่ 2,400 จุดนะครับ 2,400 จุด ส่วนใหญ่จะเป็นการปิดมือเนาะ เป็นการทนกำไรไม่ได้แล้วก็ปิดมือไป อ่ะ แล้วก็ take profit ไปเยอะเหมือนกันนะครับ โอเค เพราะว่าเนื่องจากอะไรที่ผมไม่ได้มาวิเคราะห์ Bitcoin เพราะผมมองไม่ออกครับ ผมมองไม่ออกในระยะสั้น จะมาวิเคราะห์เอามันก็ไม่รู้สิครับ ถ้าเกิดผมวิเคราะห์เอามันแล้วมันพลาดก็มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ผมก็เลยโอเค งั้น Bitcoin เรามองภาพรวมในระยะสั้นไม่ออกนะครับ ส่วนใหญ่มันมองระยะยาว และการที่วิเคราะห์ในระยะยาวเนี่ย เราจะมาพูดเรื่องเดิมๆทุกวัน คนดูก็คงเบื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปเนี้ยหลังจากเนี้ยผมก็เรามาพูดถึงทองกันดีกว่า เพราะว่าทองเนี่ยผมจะ trade 3-4 วันเปลี่ยนแผนทีนะครับ 3-4 วันเปลี่ยนแผนที แล้วก็มีการซื้อซื้อขายขายแล้วก็การ money management ของผมด้วยนะครับ เทคนิคการบริหารพอร์ตไม่ให้พอร์ตมันแตกเนี่ยมียังไงบ้างเนี่ย ผมก็จะมาเริ่มนะครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมาเริ่ม แบ่งปันความรู้ตรงนี้นะครับ เนาะ หลักๆก็จะมี2ล้านก่อนอายุ35นะครับแล้วก็ เป็นการ trade ทองคำนะครับเน้นย้ำเลยนะทองคำล้วนๆนะครับ โอเคเดี๋ยวขอมาพูดเกี่ยวกับราคาทองคำกันนิดนึงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเหมือนกันนะทองคำ ผมได้ทำการตีฟิโบนัชชีนะครับ high ใหม่ new high ตรงนี้นะครับมาที่ low ล่าสุดนะครับอยู่ที่ 1.06.7 นะครับ แล้วก็ high อยู่ที่ ผมตีที่0นะครับตี0อยู่ที่1,814 ดอลลาร์นะครับแล้วก็มาที่ low ที่1806เนาะเพื่อนๆจะเห็นว่า 161.8 เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับมันมีการ rebound ขึ้นไปที่จริงเนี่ยตรงนี้ผมจะเปิดสถานะ buy เข้าไปนิดนึงนะผมจะเปิดเพื่อที่จะเล่น scalping นิดหน่อยแต่ว่าเปิดไม่ทันครับมัวแต่สาธยายกันอยู่ เนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันพลาดตรงนี้ไปแล้วก็ไม่ได้เปิดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรอมา take profit ตรงนี้เลย นะครับผม take profit อยู่ที่1,795นะครับดอลลาร์ เนาะที่จริงเนี่ยจุดนี้ต้องค่อนข้างมีความเสี่ยงนะยังโลภไปหน่อยนะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องมาถึงแหละ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดตามเทคนิคถ้าวิเคราะห์ตามเทคนิคจริงๆอ่ะมันจะไปได้ถึง 3,000 จุดเลยจากจุดที่ผมซื้อนะครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะมา แบ่งปันออเดอร์อื่นไปแล้วกันว่าเฮ้ยเนี่ยทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อนะครับทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อ เพื่อให้เพื่อนๆได้เอาเทคนิคต่างๆที่ผมใช้เนี่ยลองไปใช้กันดูเนาะโอเคคลิปนี้มาอัปเดตสถานการณ์แล้วก็แนวทางของช่องนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มาวิเคราะห์อะไร มากเมื่อกี้ก็แค่คุยๆกันเฉยๆนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรแล้วก็ผมจะทำอะไรเนี่ย นะครับก็รอติดตามกันด้วยสำหรับ คนที่กำลังรอติดตาม2ล้านบาทก่อน35นะครับก็รอกันหน่อยเพราะว่าผมต้องทำสไลด์เตรียมเนื้อหาเว็บไซต์ต่างๆ EP ที่2เนี่ยจะเป็นช่องทางการลงทุนการออมนะครับที่มีผลตอบแทนตั้งแต่ 15% ถึง 25% เลยทีเดียวนะครับผมมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะรักทุกคน ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ